เสียงแบบนี้ นี่คือเสียงจากการซ้อมดับเพลิงจริง ๆ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดน้ำเปิดสปริงเกอร์ ไป คำสั่งเดียวแต่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แล้วในชั่วพริบตานั้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรามาเจาะลึกกันครับ คำสั่งแรกเลยก็คือ เปิดน้ำ นี่คือหัวใจสำคัญของการดับเพลิงเลย นี่คือการฝึกวิ่งสายส่งน้ำดับเพลิงครับ วัดกันที่ความเร็วและความแม่นยำล้วนๆ ทุกอย่างต้องเป๊ะ สั่งปุ๊บ เปิดวาล์วปั๊บ ทีมหัวฉีดต้องพร้อมรับแรงดันทันที แล้วก็มีคำสั่งที่ สอง ตามมาติดๆ คือเปิดสปริงเกอร์ครับ คือมันเป็นการทดสอบ สอง ระบบพร้อมกัน ทั้งสายฉีดที่คนคุม และสปริงเกอร์ของตึก เป้าหมายคือต้องเป๊ะ แต่การซ้อมจริง ๆ มันไม่เคยง่ายขนาดนั้นครับ คำว่าเดี๋ยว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 นี่แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจที่สุด มันคือจังหวะของการแก้ไข ก็แน่แหละครับ พอเจอสถานการณ์กดดันมันก็ต้องมีสับสนกันบ้างเป็นธรรมดา การหยุดคิดแป๊บหนึ่งนี่แหละ คือ safety check เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างถูกต้องและปลอดภัย นี่คือภาพสะท้อนเลยครับ ระหว่างแผนที่วางไว้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหน้างาน และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่เราต้องซ้อม ไม่ใช่เพื่อความ perfect แต่เพื่อหาจุดพลาด เพราะในสถานการณ์จริง เราไม่มีโอกาสให้ลังเลแม้แต่ครั้งเดียว การซ้อมซ้ำๆนี่แหละครับ ที่จะเปลี่ยนขั้นตอนให้กลายเป็นสัญชาตญาณ แล้วเสี้ยววินาทีเดียวมันสำคัญขนาดไหน เสียงที่เราได้ยินตอนแรกคือคำตอบครับ เป้าหมายสูงสุดก็คือ เปลี่ยนความโกลาหลให้กลายเป็นปฏิบัติการที่ช่วยชีวิตคนได้